คุยขโมงบ่าย3 โมงคุยขโมงบ่าย3 โมง
ไปดูผู้สูงอายุกันบ้างเวลาโรคมันรุมเร้า
อา
ปัญหาของชีวิตมันไม่แน่นอนทำยังไง
เออ
หาอาชีพให้เข้ากับจังหวะชีวิตกันนะคะจังหวะชีวิตมันไม่เหมือนกันนะบางทีเจ็บป่วยคุณสุวิทย์
เออ เออ เออ
อยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองมันเหนื่อยนะ
ครับ เออ
พอกลับไปอยู่บ้านค่ะ ก็ยังต้องทำมาหากินอยู่สองท่านนี้เป็นตัวอย่างที่ดีขายก๋วยเตี๋ยว
อืม ไปทำอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวโอ้ขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายทั่วบ้านทั่วเมืองที่ไหนก็มีขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ตีนค่ะ
ฮะ <chuckles>
ตีนไก่โอ้โหของโปรดเลย
อ้าว ตีนไก่ก็มีคนชอบแล้วก็เยอะด้วยนะแต่เนี่ยเสน่ห์เป็นยังไงอะ
ใช่แล้ว ละลายในปากของโปรดเลยค่ะ
โอ้โฮละลายในปากอืม
ตีนไก่ละลายในปากเรานะคะโดยลุงป้าสองท่านนี้เปิดร้านใหม่แล้วอยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
เออ เออครับ
ตีนไก่เปื่อยนี่
เออ
คือมันต้องนุ่มจริงๆอันนี้เน้นนะอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงค่ะเอาตีนไก่เป็นหลักเลยค่ะที่ไปทานกันเนี่ยคนก็ติดอกติดใจก็พูดถึงว่า
อื ม อื
ร้านนี้เนี่ยตีนไก่เขานุ่มจริงๆถ้าเกิดว่าไม่นุ่มไม่เปื่อยจริงๆเขาไม่ขายค่ะแล้ววิวก็ดีอยู่ด้วยเพราะว่าอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะนี่เป็นอบต.ที่ตรงใกล้ๆกันนั้นน่ะตรงมีขวามือพอขวามือก็เป็นร้านป้าจ่อยป้าจ่อยหรือว่ารุ่งนภาค่ะกับลุงแพงหรือว่าลุงแพงพลแสงนะคะซึ่ง
ม ครับ อ๋อครับ อ๋อ อื ม อ๋อ ครับ
สองท่านนี้เป็นสามีภรรยากันเมื่อก่อนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่รังสิตตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอย่างเดียวเลยแต่สักพักพออายุมากขึ้นนะคะปัญหาสุขภาพมันมาไปผ่าตัดอ้าวเดินไม่ได้เหมือนเดิม
อาๆ อื ม อา
ป้าจ่อยกับลุงแพงก็เลยคุยกันว่ากลับบ้านดีกว่า
อืมครับ
กลับไปอยู่ต่างจังหวัดกันเอาเป็นว่าเริ่มต้นขายก๋วยเตี๋ยวร้านเล็กๆก็พอ
เออ
ก็ขายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผลตอบรับดีค่ะถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เต็มร้อย
อืมครับ
อาจจะต้องใช้สี่ขาพยุงนะคุณลุง
อา
แต่ตอนนี้ก็พออยู่ได้ค่ะเพราะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาแล้วเรื่องความอร่อยนั้นไม่เคยที่จะผ่อนปรนเลยนะคือเต็มที่อะค่ะ
นี่ เออครับ
ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เต็มร้อยแต่ความอร่อยเนี่ยเต็มร้อยแน่นอนนะคะณตอนนี้ขายนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอ่างเก็บืน้ำนั่นแหละ
เออ อ มครับ
วิวสวยกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนี่คุณลุงบอกว่าตอนแรกน่ะ
โอ้หายเลยเนี่ยดูสิ
คือมันต้องไปผ่าตัดหลังผ่าตัดก็คิดว่ามันจะหายปรากฏว่าไม่ได้ดีขึ้นค่ะก็เป็นอย่างนี้แต่ถามว่าทุกวันนี้ร่างกายเป็นอย่างนี้ทำใจได้มีความสุข
อืม อืมครับ เออ
เพราะอะไรเพราะว่าลูกค้ามาก็พูดคุยยิ้มแย้มไม่ได้อยู่คนเดียวคุณป้าก็ช่วยค่ะสองไม้สองมือเนี่ยช่วยกันก็กลายเป็นว่าสองคนช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะรายได้เข้าบ้านทุกวัน
เห็นไหม เอ อครับ นี่ อา ครับ โอ้
วันวันหนึ่งเนี่ยขายได้
เออๆโอ้โฮไม่น้อยเลยคุณเดชานี่นะ
300-400 ชาม เยอะมากนะคะชามละ50เนี่ยก็อย่างน้อยก็
เออ
2-3 พันบาทก็ต้องได้ไหนจะเครื่องดื่มอีกอะเนาะแล้วลูกค้าก็ชมค่ะมีลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นพนักงานราชการอยู่ที่อบต.เขาบอกว่าโอ้โหผมมากินประจำเลยคือชีวิตเนี่ยติดตีนไก่ของป้าเลยค่ะจะต้องกินอยู่ตลอดคุณลุงก็บริการดีกินที่ไหนก็สู้ที่นี่ไม่ได้สำหรับแฟนตีนไก่ต้องมาที่นี่นะคะมาเป็นลูกค้าประจำกันเลยขายก็ไม่แพงค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาอุดหนุนก็เชิญได้เลยนะคะ
เออ อา อื มครับ เออ เออ อื มครับ เออ
ที่ อ่างเก็บน้ำตรงโครงการพระราชดำริของในหลวงร9 นะคะ
โอ
ตรงอบต.
้ครับ
แก่งดินสอค่ะเป็นอ่างเก็บน้ำ
เออ
นฤบดินทร์จินดาค่ะ หรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยสมง
อืม โอ
คือมาเนี่ย้ได้ทานอะไรอร่อยๆ
ครับ
ได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้แรงบันดาลใจ
อา เออ
ถึงความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่นะ ถึงแม้ว่าสุขภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมแต่ความตั้งใจและความ
อืมครับ อา
รักดูแลกันยังเหมือนเดิมเลยนะสองสามีภรรยา
นะเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือว่าธรรมชาติด้วยคุณเดชานะครับธรรมชาติแบบบ้านๆดูแล้วมีความสุขนะครับดูแล้วมีพลังในการทำมาหากินนะครับเห็นไหมโอ้โฮ
ใช่ไม่ท้ออ่ะ
คนสู้ชีวิตจริงๆนะครับนี่นะ
ลวกก๋วยเตี๋ยว
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย3 โมง